เฮ้ย อ๋อกระดาษที่ห่อมาครับตก สวัสดีนะครับ เฮ้ยรถตด
ตดได้
รถตดได้ครับ
สวัสดีครับ
ไม่ออกหน้าบ้านเนี่ย
ฮะ
ไม่ออกหน้าบ้าน
เอาแล้วว่าถือว่า
หลังจาก เบียร์สวัสดีครับ <laughs> มากับมื
ตามมาอย่างนี้
อขับสายโหด
เอาตรงนี้เลี้ยวเข้ามาได้
ตอนนี้เป็นตัดกับหวานครับ ของ มอเจริญทรัพย์ครับ คันแรกแถวบ้านผมแล้วนะที่มีแบบนี้ครับคันแรกเลยครับ แถวบ้านผมนะครับ พิจิตรอำเภอเมือง สวัสดีครับนี่มากับเจ๊ด้วย มาเจริญทรัพย์ครับ มาจาก บางเลน ส่งถึงพิจิตรครับ
มาบ่อยพิจิตร
มาบ่อยใช่ไหมแต่บ้านผมเพิ่งมา
มาแล้วรอบบ้านแกหมดแล้ว
ยังเหลือบ้านผมนี่แหละ
เข้าบ้านนะมองเลย
<laughs> ครับ เห็นเจ้าของเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปลองหว่านปุ๋ยเลยครับ ถ้าใครจะมาดูแถวพิจิตรมาดูได้เนี่ยรถคันนี้ก็อยู่แถวโรงช้างครับเมืองเก่า นี่ครับก็ซื้อ รถตู้เอาไว้รอเลยครับเอาไว้รอลากคันนี้เลย รถเทรลเลอร์ปืด ปึ๊บX X X แต่เบนซ์ตันนึงเหรอ ตันนึงใช่ไหมคันเนี้ย คันนี้ตันนึงเนาะ ตันหนึ่งครับน้ำหนักตันหนึ่ง ตันหนึ่งแหละ ไปครับ อ๋อเจ้าของบ้านเขามีโดรนอยู่แล้วครับเขาเลยไม่เอาแบบระบบฉีดมา เอามันแบบหว่านกับตัดมาครับ เรียบร้อย
นี่คันนี้88
ปีเนี้ยเหรอ
คันนี้คันที่ 88คันที่88นี่ครับกลางปีกแล้วครับ
นี่คันนี้88
เดี๋ยวนับก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ใบครับ13ใบ เนี่ยปรับยกระดับได้ ครับแล้วก็กดใส่คอเจ้าของคนทำครับ แต่เบนปีกยาวเท่าไหร่อ่ะ
8 เมตร8 เมตร
8 เมตร8 เมตรนะครับเนี่ย8 เมตรปึ๊บจากหัวจนนี่ครับ ตอนนี้เป็น2ระบบครับเป็น วานกับตัด อันนี้กำลังสอนเจ้าของเลยครับ หรืออันนี้ครับมันเอียงซ้ายเอียงขวาได้ฮะ เอียงทีละด้านก็ได้ ชึบ เมื่อกี้ตอนเข้าลงเขายังไม่ได้กางปีกให้ดูนะครับ บึบเฮ้ยเดินหอบด้วย
แกะนั่นออกแล้วจะปั่นได้ไงทีเอานี่เราจะตัดหน่อยดิไอ้ค่อยๆเนี่ยหมุนก่อน
นะครับเดี๋ยวเทสระบบ ใบตัดครับ เฮ้ย ออกกระดาษที่ห่อมาครับตกใจ เข้าใกล้ไม่ได้พี่
อืม
เสียวเหมือนกัน โยงห่างครับ <laughs> ใบมีดเป็นคมนะครับต้องโยงห่าง
สายพานมันตรงอะไม่มีปัญหาเนาะ
ครับแต่บ้านตรง
หมุนตรงอะเนาะ
ใช่ เนี่ยครับกำลัง
แล้วไอ้
กระดาษครับกระดาษเสียว
ไม่ขับเป็นนี่หว่า
เดี๋ยวให้ เจ้าของเขาลองก่อนครับ คันนี้ จบที่เท่าไหร่ไม่รู้นะราคา คันนี้ก็ราคาจบไปที่600,000นิดๆครับ600,000หน่อยๆ เป็นตู้แอร์ครับมันมีแบบไม่มีตู้แอร์ก็มีนะครับอยู่ที่ จะสั่งครับ เฉือนใบกล้วยให้ดูหน่อยครับ
ไอ้การเลี้ยวนี่มันสับล้อไม่ได้มันก็บิดได้อย่างนี้เหรอหรือมันหมุนได้ อ๋อ
อ่ะโอเคครับหลังจากที่ test แล้วก็เดี๋ยว ก็คงจะ นี่นะครับเดี๋ยวเขาจะไปลองหว่านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับไงก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ